จากลูกกรุงสู่ลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ
ต่างไหมคะยากไหมคะหรือว่ามาแนวเดียวได้เลย
มันก็ไม่ได้ยากสำหรับเราเพราะเรามันเป็นคนที่ว่าจะทำอะไรฉันก็จะทำแล้วนะคือเราไม่ต้องไปขอใครไงคะมันเป็นตัวของตัวเอง
อืม อืม
จะร้องแล้วจะร้องอย่างนั้นแล้วจะร้องอย่างนี้แล้วเป็นตัวเราเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้มาทุกวันนี้หากินอยู่หนู
<laughs> ประมาณอายุประมาณเท่าไหร่คะที่คุณแม่เข้ามาเป็นนักร้องเต็มที่อะค่ะ
หากิน เริ่มจากสตาร์ท5 ขวบ
เริ่มจากสตาร์ท5ขวบ
ค่ะสตาร์ท5 ขวบ
แล้วเข้ามาเป็นนักร้องลูกกรุงลูกทุ่งเต็มตัวนี่คือ
9 ขวบ
ฮะ
ค่ะ9 ขวบ9 ขวบนี่ร้องเพลง บุหลงทอง เป็นเพลงแรกเลยค่ะ
อ๋อ
คุณป้าสอน
อันนี้คือเป็นการออกอัลบั้มเหรอคะแม่
ไม่ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็น
สลับเขาเรียกสลับม่านน่ะ
อ๋ออืม
สลับโรงละครน่ะสลับฉากอ่ะสลับฉากเขาให้เราร้องค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ามาบันทึกเป็นเสียงใช่ไหมคะเริ่มจากประมาณอายุ13นี่ได้ร้องเพลงของคุณฉลองวุฒิวัย ในเพลงผู้ชายไม่กล้าแล้วหลังจากนั้นก็มีผลงานเพลงไม่ใช่ว่าดังอะไรมากหนาไม่มีก็ได้อัดได้บันทึกเป็นเสียงจนมา พบรักกับคุณไพวันลูกเพชร
ค่ะ
นะคะแล้วก็แต่งงานกับคุณไพวันลูกเพชรระหว่างแต่งงานเนี่ยก่อนแต่งงานคุณแม่ก็ได้ร้องเพลง ชอบมองนักเชียว ซึ่งเป็นเพลง
อืม
แก้กับคุณสุรพลสมบัติเจริญ
ค่ะ
ตอนนั้นคุณแม่ตั้งท้องแต่เพลงมันดัง
ค่ะ
และคุณไพวันก็อัดคำเตือนของพี่ยังไม่มีเพลงออกมาสักเพลงหนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างที่แม่ท้องคุณไพวันก็ดังเพลงคำเตือนของพี่
อืม
มันผสมประสานกันอย่างดีเลยค่ะจากนั้นเราคลอดพร้อมที่จะไปออกงานและพี่ไพวันก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าของวงดนตรี
ค่ะ
เราเลยตั้งวงดนตรีไพวันลูกเพชรขึ้นมา
อืมแล้วเพลงที่ใครๆฟังต้องรู้จักและติดหูคือชื่อ
ค่ะ คุณแม่ หลังจากนั้นใช่ไหมคะหลังจากมีวงดนตรีไพวันลูกเพชรแล้ว
อา
คุณแม่เนี่ยเป็นเพื่อนกับสวงสันติ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของเพลงหลายๆเพลงที่เขาทำให้ดัง สวงเขาบอกว่าเขาจะแต่งเพลงให้ตัวเพลงเอาไหมเพลงอะไรล่ะคิดแล้วกลุ้ม
อุ๊ยรู้สึกคุ้นแล้วชื่อเพลง <laughs> อา
นะคะคิดแล้วกลุ้ม แล้วก็คุณพงศักดิ์ แล้วก็คุณสุรินทร์ภาคสิริอาจารย์เหล่านี้
ค่ะ
เขาแต่ง เขารู้กันมาตั้งนานแล้วละลุงนะคะ
อืม
แล้วก็ครูไพบูลย์บุตรขันแต่งเพลงมะนาวไม่มีน้ำกีฬารักไม่รู้ไม่ชี้ซึ่งมะนาวไม่มีน้ำทุกวันนี้ดังอยู่ที่คาราโอเกะ
อืม อ
สมั
ื
ยคุณแม่ไม่มีคาราโอเกะนะคะ
ม ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ว่าไปคาราโอเกะไหนเนี่ยเขาจะต้องร้องเพลงพวกนี้แม้กระทั่งเมื่อวานเราไปงานมาเนี่ยนะคะ เขายังมาขออนุญาตเลยขอหนูร้องได้ไหมคะซึ่งเราเป็นเจ้าของเพลงนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขามาขอเราร้อง
อืม อืม
เอาเลยเอาเลยค่ะร้องเลยแหละค่ะร้องนะคะ
แม่โชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
เอาเพลงอะไรคะ
เพลงที่
คิดแล้วกลุ้ม
อา
อ่ะคิดแล้วกลุ้มคิดแล้วกลุ้มคิดแล้วกลุ้มกลุ้มใจกลุ้มใจกลุ้มใจ กลุ่มอยากมีเงินทองกลุ่มอยากจองที่ดิน กลุ่มอยากมีทรัพย์สินมีที่ดินสัก5,000 ไร่คิดแล้วกลุ่ม คิดแล้วกลุ่ม คิดแล้วกลุ่มกลุ่มใจกลุ่มใจกลุ่มใจ
ปรบมือค่ะ เพราะมากเลยเพราะตอนนี้หนูเริ่มกลุ้มแล้วค่ะแม่
<laughs>
<laughs> ยิ่งคิดสิ่งเหล่านี้ก็กลุ้มจริงๆแต่เสน่ห์ในการแต่งเพลงของสมัยก่อนนะคะคือเป็นการหยิบเอาชีวิตที่มันใกล้ตัวเราจริงๆเอามาแต่งเป็นเพลง
ค่ะ ใช่ เอามาแต่งเป็นเพลงนักแต่งเพลงสมัยก่อนนี่
อืม
สมัยนี้เขาก็เก่งไปอีกของเขานะคะแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะแบบเน้นไอ้ความจริงที่หนูพูดนะถูกต้อง
ใช่ อืม
เอามาแต่ง
ไม่ซับซ้อน
ไม่ซับซ้อนค่ะคือตรงๆพูดกันไปเลยให้รู้เรื่องเลยฟังออกค่ะซึ่งเป็นเพลงมนต์รักลูกทุ่งของคุณไพวันลูกเพชรเนี่ยมันจะมีท้องทุ่งท้องนาซึ่งเรายังไม่เคยเห็นแต่เราโอ้
อืม
เฮ้ยมันเป็นยังไงมันสวยอย่างนั้นเหรอเนื้อเพลงมันจะออกมาใช่ไหมคะ
ใช่
เขาก็เลยไปดูท้องทุ่งท้องนากันได้ประสบความสำเร็จมากค่ะ
ค่ะเพราะว่าเป็นการร้องที่เห็นภาพ
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราไปอยู่ในนั้นจริงๆ
อยู่ในนั้นจริงๆค่ะ
สุดยอดแล้วการเดินสายอะคะคือเท่าที่ฟังแม่เล็กมาเนี่ยก็คือโหเพลงก็เป็นที่รู้จักแล้ว
อืม ค่ะค่ะ ใช่
ต้องมีการเดินสายร้องเพลง
เดินสายลูกทุ่งเขาจะมีอย่างนี้นะคะถ้าหน้าฝนคือไปเดินสาย
ฮะ
ไปเดินสายหน้าฝนเพราะไม่มีงานวัด
หน้าฝนอะ
งานวัดเขาไม่จัดกันเขาจะงานวัดนี่เขาจะมันจะมีเฮอยู่
อ๋อ
อยู่ช่วงหนึ่งก็คือไม่ใช่หน้าฝน
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปแล้วเราต้องรับงานไว้งานข้ามปีนะคะหนูสมมติว่าสิงหาปีหน้าเขาจะต้อง
บุ๊กแต่ปีอ่า
บุ๊กเราไว้มกรากุมภามีนาเพื่อจะไป
อ่า อ่า
ให้เราไปแสดงตามวัดแต่ก่อนงานวัดเยอะมาก
ค่ะ
เราก็รับไว้แต่พอหน้าฝนไม่มีงานวัด เราก็ออกเดินสาย
อืม อ
ออกเป็นืเดือน2
ม
เดือน3 เดือนเข้ากรุงเทพอ่ะสายใต้สายเหนือสาย ภาคตะวันออกเป็นอย่างนี้เป็นประจำ
ไปเดินสายนี้คือเป็นการจัดเหมือนคอนเสิร์ตเนี่ยเหรอคะคุณแม่หรือว่าเดินสายยังไงคะในยุคนั้น
อ่า อาจจะเข้าไปในโรงบ้างโรงภาพยนตร์ที่เขามีค่ะที่เขามีโรงภาพยนตร์
อ๋อ
ฉายแล้วตอนนี้พอเราได้ไปใช่ไหมคะเขาจะไม่ต้องฉายเขาก็จะเอาเราไปแสดง
อ๋อเป็นการขายตั๋วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ขายตั๋วค่ะขายตั๋วรอบ้บ่ายรอบกลางคืนหรือไม่งั้นก็งานวัดเขามีเขารีบ
โอ
book เราเลยเพราะเขารู้ว่าจังหวัดนู้นแล้วเราอยู่จังหวัดนี้มา book เลยฮะวันนี้เท่านี้คุณมาตรงนี้แล้วคุณไปที่งานวัดนี้นะหรืองั้นก็ไปกั้นเขาเรียกว่าสวนสนุกเอง
อ่า คือยังไงคะ
ก็ มันจะมีแผนกค่ะกั้นไงคะแล้วเอาเก้าอี้มานั่งใครมานั่งเก้าอี้ก็เสียเงิน
อ่า อ๋อ
นึกออกไหมลูกนึกออกไหมคะลูก
<laughs> อ่านึกออกค่ะ
เขาจะกั้นเป็นผ้าเลยค่ะเป็นผ้าเป็นรั้วอะไรก็แล้วแต่เราจะมีวิธีของเรานะคะ
อ๋อ อ่าฮะ ค่ะ
บางคนมันก็มุดเข้ามาบางคนก็ไม่มุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วเรามีเก้าอี้มาวางคุณนั่งเก้าอี้คุณก็เสียเท่านั้นแต่คุณไม่นั่งเก้าอี้คุณก็ยืนไปแต่โดยมากคนนั่งเก้าอี้ทั้งนั้นค่ะ
อืม อืม อื
นั่งเขาเรียกว่าเก้าอี้สมัยก่อนนะคะนั่งสบายใช่ไหมแล้วก็ดูอย่างเงี้ยมีความสุขมากหนู
ม อ่า ค่ะแล้วเดินสายนี้คือ
ค่ะมีความสุข
ปีหนึ่งได้หยุดในช่วงไหนอะคะ
มันแทบจะไม่ได้หยุดนะคะเพราะเราไม่หยุดถ้าหยุดลูกน้องก็แย่
โอ้ ทำงานเยอะมากค่ะ
เราต้องให้ลูกน้องมีกินมีใช้นะคะเราต้องทำเพื่อลูกน้องด้วย
อะฮะ ค่ะแล้วแม่คือมีอาชีพอื่นที่ทำประกอบไปด้วยไหมคะ
ค่ะ คุณแม่มีโรงเรียนโยคะค่ะ ค่ะ
อ๋อคุณแม่สอนโยคะด้วย
คุณแม่ไม่ได้สอนค่ะเอาครูมาจาก กระทรวงศึกษาธิการชื่อครูเงาะ
อา
เอามาสอนนะคะแล้วก็มีดูแลผู้สูงอายุให้ลูกสาวกับหลานสาวทำอยู่ตอนนี้ค่ะ
อืมที่ไหนคะ
ซอยเรวดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ